รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
แฮปปี้ซีซั่นฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ CP RAM Coffee Degree Mix น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะเห็นลิชาแต่งตัวเรียบๆง่ายๆแบบนี้และด้านหลังเป็นวัดนะคะแน่นอนค่ะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวและทำบุญร่วมกันนะคะตอนนี้ลิชาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะระหว่างลิชาจะเดินเที่ยวแล้วก็ไหว้พระทำบุญเนี่ยลิชาขอให้คุณผู้ชมไปชมข่าวดีๆสาระดีๆกับรายการของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมประกาศจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาครั้งแรกในไทย เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาในอนาคต ซึ่งจะนำไปสู่การปฏิรูปสถาบันอุดมศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมอัปเดตการดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ตามกลุ่มยุทธศาสตร์ 5 กลุ่มในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไทย ทั้งภาครัฐและเอกชนตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีค่ะ
กองทุนนี้จะเป็นกองทุนเพื่อให้เงินในการสนับสนุนสถาบันอุดมศึกษา คือจะไม่ได้เป็นกองทุนไปให้รายบุคคล แต่คือให้กับมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนสามารถใช้กองทุนนี้ได้นะครับ แล้วก็ หลักเกณฑ์ก็คือจริงๆเงื่อนไข วัตถุประสงค์ใหญ่ๆมีอยู่2เรื่องก็คือพัฒนากำลังคนกับการสร้างความเป็นเลิศนะครับ ก็ มหาวิทยาลัยก็จะต้องมีแผนในการพัฒนาตัวมหาวิทยาลัยว่าจะพัฒนากำลังคน เพื่อตอบโจทย์ประเทศอย่างไร พัฒนาความเป็นเลิศตามศักยภาพของมหาลัยอย่างไรนะครับ ก็จะสามารถใช้เงินกองทุนนี้ได้ เบื้องต้นเราจะมีเงินอยู่ประมาณ 1,000 ล้านนะครับ แล้วก็ ที่เรากำลังจะทำคำของงบประมาณในปี 65 เนี่ย 66 เนี่ยนะครับ ประมาณ 7,400 ล้านนะครับ 7,400 ล้าน ซึ่งถ้าเราได้งบประมาณส่วนนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในกองทุนเพื่อพัฒนาอุดมศึกษานี้ครับ
การจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาจะเข้ามาขับเคลื่อนและช่วยสนับสนุนภารกิจเฉพาะด้านในการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางให้สอดรับกับความต้องการของประเทศและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยร่วมกับ Icon Craft เชิดชูผู้ประกอบการไทยต่อยอดความสำเร็จจากการจัดทำโครงการพัฒนาต่อยอดด้านการตลาดจากดอนกอยโมเดลสู่ตลาดสากล โครงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายยังโอท็อปและโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นพรีเมียมโอท็อปทางกรมการพัฒนาชุมชนจึงดำเนินการจัดนิทรรศการกิจกรรมที่ 1 พัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นพรีเมียมโอท็อปตั้งแต่วันนี้ถึง 7 มีนาคม ณ ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 ไอคอนสยาม
เพื่อที่จะได้ ช่วยกันสนองแนวพระราชดำริในการที่จะ ใช้งานผ้างานหัตถศิลป์หัตถกรรมที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับ ให้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของ พี่น้องคนไทยด้วยกันให้ดีขึ้นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาด้วยกันนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ หรือจะดูในไลฟ์สดก็ได้นะครับครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการโครงการพัฒนาต่อยอดด้านการตลาดจากดอนกอยโมเดลสู่ตลาดสากลและโครงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างโอท็อปโดยผู้สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการพร้อมร่วมช็อปกับพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายทั้ง 3 โครงการได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 มีนาคม ณ ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 ไอคอนสยาม สอบถามเพิ่มเติมโทร 1338 หรือ Facebook ไอคอนคราฟต์ค่ะ เมืองสุขสยามจัดงานหมอยาท่าสุขสยามสืบสานมรดกแห่งภูมิปัญญาไทยพื้นบ้านรวบรวมเรื่องราวศาสตร์สมุนไพรไทยได้แก่จำหน่ายสุดยอดสมุนไพรผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่พัฒนาจากพืชสมุนไพรท้องถิ่นและศาสตร์การนวดบำบัดแบบโบราณมาไว้อย่างครบครันตั้งแต่วันนี้ถึง 6 มีนาคมณ ลานเมือง 1-2 เมืองสุขสยามชั้น G ณ ไอคอนสยามภายในงานจะได้พบกับเมนูอาหารสมุนไพรพื้นบ้านและเครื่องดื่มจากสมุนไพรพื้นบ้านมากด้วยสรรพคุณอาทิชา9ดอกไม้มงคลให้ความรู้สึกผ่อนคลายหรือชาแบบแยกชงดอกกุหลาบดอกกระเจี๊ยบเป็นชาดีท็อกระบายของเสียปรับสมดุลร่างกายนอกจากนี้จะได้พบกับศาสตร์การนวดบำบัดโรคแบบล้านนาโบราณจากศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาและแพทย์พื้นบ้านจังหวัดเชียงรายซึ่งมีชื่อเสียงด้านการดูแลบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆทางร่างกายค่ะพร้อมกันนี้ยังได้รื่นรมกับดนตรีบำบัดจากกลุ่มบ้านดนตรีคีตาและการบรรเลงสล้อซอซึงจากกลุ่มสืบสานวัฒนธรรมล้านนาในวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิการ่วมสืบสานมรดกแห่งภูมิปัญญาไทยพื้นบ้านส่งเสริมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยและร่วมกิจกรรมต่างๆได้ในงานหมอยาท่าสุขสยามตั้งแต่วันนี้ถึง 6 มีนาคมณ ลานเมือง 1-2 เมืองสุขสยามชั้น G ณ ไอคอนสยามดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สุขสยามค่ะ มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสยามพารากอนจัดงาน Royal Project Gastronomy Festival 2022 at สยามพารากอนในคอนเซปต์ Master Foods for Good Health ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 และกูเม่มาร์เก็ตชั้น G
ผลผลิตของโครงการหลวงโดยเฉพาะพืชเนี่ย เราจะต้องไม่มียาฆ่าแมลง เราต้องไม่มีสารเคมีต้องไม่ใช้สารเคมี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำช่วยในเรื่องของทำให้อาหารของเราเนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นก็คืออาหารของเราเนี่ยจะไม่มีสารเคมี นะฮะเพราะว่า ทุกแห่งนี้เราจะใช้สารชีวพันธุ์ซึ่งสามารถ จะทำป้องกัน แมลงทำลายศัตรูพืชได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลสำเร็จ
นะคะเราจัดงานนี้ทุกปีแล้วก็ทุกปีก็จะมีไฮไลท์นะคะผักเคลนะคะปีนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาหาซื้อนะคะRoyal Project Signature Menu นะคะกว่า 30 เมนูเลยนะคะโดยใช้วัตถุดิบของโครงการหลวงนะคะเพื่อนำไปรังสรรค์เมนูพิเศษ มาจัดจำหน่ายในช่วงเวลาระยะเวลางานนะคะจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาจับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็ได้มาชิม เมนูพิเศษนี้ด้วยวันนี้นะคะถึงวันที่ 6 มีนาคมนะคะที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 นะคะแล้วก็กูเม่มาร์เก็ตแล้วก็ร้านอาหารชั้นนำกว่า 15 ร้านค้าชั้น G และชั้น 4 สยามพารากอนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีมุมกาแฟสดของ Royal Project Coffee และมีเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสุดพิเศษ อย่างเคลน้ำผึ้งผสมมะนาวมาให้คนรักสุขภาพได้ชิมภายในงาน ยิ่งไปกว่านั้นสยามพารากอนยังตอกย้ำผู้นำวิสัยทัศน์ผู้นำความคิดสร้างสรรค์เชิญ3มาสเตอร์เชฟสร้างสรรค์เมนูขนมสูตรพิเศษโดยใช้วัตถุดิบโครงการหลวงที่มีจำหน่ายเฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะ ไฟเวลเดินหน้าจัดหลักสูตร Alpha Wealth หลักสูตรติดอาวุธการลงทุนรับโลกวิถีใหม่ รวมพลกูรูตัวท็อปเจาะลึก 4 เทรนด์การลงทุนแห่งอนาคต พร้อมลัดฟ้าดูงานถึงอิสราเอลดินแดนแห่งสตาร์ทอัพเพื่อปูทางให้นักลงทุนไทยเตรียมพร้อมเข้าสู่โลกการลงทุนวิถีใหม่ในโลกยุคดิจิทัล ที่เน้นการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้นค่ะ
ไฟเวลนะครับเป็นหนึ่งในบริษัทที่ สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงนะครับที่มาเรียนรู้เรื่องของการลงทุนการสร้าง wealth นะครับโดยใช้เทคโนโลยีที่มีในอนาคตนะครับมาเป็นการต่อยอดนะครับซึ่งคนที่เข้ามาสนใจในตัวไฟเวลเองเนี่ยเป็นคนที่คิดว่าเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยจะทำประโยชน์ให้กับตัวธุรกิจของเขาได้อย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ NFT ในเรื่องของ Blockchain AI นะครับแล้วก็อาจจะมี Quantum Computing แล้วก็ Net Zero ด้วยนะครับ
หลักสูตร Alpha Wealth แตกต่างจากหลักสูตรการลงทุนทั่วไป เพราะนอกจากจะอัดแน่นด้วยเนื้อหาแบบเจาะลึก เพื่อให้ผู้เรียนได้เปิดมุมมองแบบที่หาอ่านไม่ได้จากตำราเล่มไหน ยังได้เรียนรู้จากเหล่า CEO ชั้นนำที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวจริงในแต่ละวงการ มาร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับเทรนด์การลงทุนแห่งอนาคตด้วยค่ะ จัดหนักจัดใหญ่ไปเลยทีเดียวสำหรับค่ายเพลงคันนามิวสิกที่ล่าสุดถ่าย MV เพลงกัดปากของนักร้องสาวนิ้งอังคณาเวอร์ชัน EDM ซึ่งได้สาวๆอย่างเอมิรา น้ำแข็งทิพวรรณที่พวกเธอมาพร้อมกับความแซ่บจัดเต็มในชุดบิกินี่สีสันสดใส แถมงานนี้ยังได้ผู้ใหญ่ใจดีหมอแพรวจาก We Care Clinic ร่วมเป็นสปอนเซอร์ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงความสวยงามของสาวๆทั้งหมดอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ MV นี้นะคะ เราสามคนนะคะตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ ที่สำคัญเราสามคนคือเพื่อนกันเพื่อนพี่น้องนะคะ ที่สนิทกัน มากๆด้วยนะคะยังไงก็ฝากกับ MV นี้นะคะ เพลงกัดปากนะคะ แล้วก็มีเวอร์ชันแรกด้วยนะคะ กัดปากเหมือนกัน แต่ว่าเป็นน้องนิ้งคนเดียวนะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นสไตล์พวกเรา3คนบิกินี่นะคะ ได้รับชมแน่นอนนะคะเร็วๆนี้เดือนมีนานะคะยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชม เรื่องราวดีๆข่าวสารของเราในวันนี้เต็มอิ่มเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับช่วงนี้ และตอนนี้ลิชาก็มาขอพรกับพระนะคะนำบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะพักเบรกโฆษณากันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
สนับสนุนโดย Coffee Degree Mix
คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ 13 หมูป่าที่ติดและหลงถ้ำขุนน้ำนางนอนกันได้ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามีข่าวดีจากกสทช.นะคะที่ได้มาวางแผนออกแบบแล้วก็จัดระบบค่ะและวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมากมายเลยนะคะที่จะมาร่วมวางระบบออกแบบระบบสื่อสารที่เราจะนำมาติดตั้งที่ถ้ำเชียงดาวค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติของเรานะคะเพื่อความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในอนาคตด้วยค่ะติดตามชมนะคะว่าวันนี้ภายในถ้ำจะมีอะไรบ้างค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะลิชาก็ยังอยู่ตรงหน้าถ้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินข้างในกันค่ะ แล้วก็จะมีจุดสัญญาณแต่ละจุดหลาย ๆ จุดเลยเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าที่เนี่ยเขาวางจุดสัญญาณไว้ที่ไหนบ้างมีกี่จุดนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
สำนักงานกสทช โดยสำนักงานกองทุนวิจัยและพัฒนามอบทุนส่งเสริมสนับสนุนกองทุนประเภทที่ 2 เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะตามมาตรา 52 วงเล็บ 2 สำหรับการดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการใช้คลื่นความถี่ระบบสื่อสารรวมทั้งการสร้างแบบจำลองและระบุตำแหน่งในถ้ำที่มาของโครงการนี้เริ่มต้นมาจากกรณี 13 หมูป่าติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ซึ่งปัญหาในขณะนั้นคือระบบการติดต่อสื่อสารแบบไร้สายแทบทุกทางไม่สามารถดำเนินการได้ จึงเป็นที่มาของการให้ทุนพัฒนาและวิจัยเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวนี้ค่ะ
ที่ประสบการณ์ที่เคยผ่านเรื่องของการช่วยชีวิต 13 หมูป่านะครับที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ประเด็นหนึ่งที่ได้พบ จากประสบการณ์จริงก็คือเรื่องของการสื่อสารภายในถ้ำนะครับมันไม่สามารถดำเนินการได้ที่ใช้คลื่นวิทยุ ก็เลยหารือกับรองศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์นะครับวงศรนะครับก็ว่าดูคุณสมบัติของคลื่นมันเป็นอย่างไรเพื่อจะให้สามารถสื่อสารจากในถ้ำออกสู่นอกถ้ำได้นะครับแต่ลักษณะของถ้ำที่ขุนน้ำนางนอนนะครับมันก็เป็นถ้ำหินปูนลักษณะอย่างคล้ายๆกับเชียงดาวนี่แหละครับแต่มันจะแคบกว่า เดินทางยากกว่านะครับก็เลยว่าเป็นที่มาของโครงการวิจัยนี้
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินและพิบัติภัยโดยใช้ถ้ำเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ทดสอบระบบซึ่งผลผลิตจากโครงการนี้สามารถต่อยอดในการใช้ประโยชน์นำไปสู่การทำแผนที่ในถ้ำและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในถ้ำของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะครับโครงการวิจัยของสำนักงานกสทช.ในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่ ว่ากันด้วยเรื่องของการพัฒนาระบบสื่อสาร นะครับจากภายนอกถ้ำเข้าไปในโพรงถ้ำ แล้วก็มีการสร้างระบบระบุตำแหน่ง นะครับละติจูดลองจิจูดภายในถ้ำรวมทั้งมีการสร้างภาพ3มิติ นะครับที่อยู่ภายในโพรงถ้ำซึ่งเราจำลองเรื่องของไมโครเซลล์ คล้ายๆกับระบบ cellular นะครับเข้าไปอยู่ในโพรงถ้ำในแต่ละจุด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่โค้งหรือเส้นทางตรงก็แล้วแต่ นะครับระบบสามารถที่จะถ่ายทอดสัญญาณในระยะทางที่เหมาะสมและก็ตรงกับความต้องการได้
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็เดินเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งยังเป็นจุดต้นๆอยู่ขอบอกว่ามีอีกหลายจุดมีทั่วถ้ำเลยนะคะที่เขาจะวางจุดสัญญาณไว้ด้านนี้ค่ะจะเป็นเสานะคะที่ปักสัญญาณเอาไว้ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่สื่อสารค่ะอย่างที่บอกไปเรื่องของเหตุการณ์13หมูป่าถ้ำนางนอนนะคะที่นี่เขาก็เลยเอามาค่ะเพื่อที่จะวิจัยแล้วก็ออกแบบนะคะจุดเสาสัญญาณต่างๆเพื่อเวลาที่มีคนเข้ามาในถ้ำนะคะจะได้ใช้ประโยชน์จากสัญญาณเหล่านี้ค่ะแต่ย้ำนะคะว่าเวลาเข้ามาเนี่ยจะต้องมากับเจ้าหน้าที่ค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุหลงถ้ำเข้ามานะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่ายังจะมีจุดสัญญาณแล้วก็อุปกรณ์สื่อสารแบบนี้นะคะสื่อสารไปยังตามจุดต่างๆที่ได้วางเอาไว้ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้สามารถสื่อสารเหมือนโทรศัพท์มือถือได้ทั่วถ้ำนะคะแต่ว่ารับประกันเลยค่ะว่าจุดสัญญาณเหล่านี้นะคะจะช่วยเหลือชีวิตหรือว่าความปลอดภัยให้กับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้ค่ะ
การติดตั้งอุปกรณ์เพื่อทดสอบในถ้ำเชียงดาวครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้สามารถจัดการระบบถ้ำในอนาคตได้ ที่สำคัญยังสามารถระบุพิกัดและสื่อสารกับภายนอกได้ จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการเข้าไปท่องเที่ยว รวมถึงการเข้าช่วยเหลือหากเกิดพิบัติภัยได้เป็นอย่างดีค่ะ
ณอนาคตนะครับถ้ากรมอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับนำชุดนี้นะครับไปใช้งานแล้วก็เก็บข้อมูลแผนที่ถ้ำไว้ได้ทั้งประเทศมันจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวและก็เป็นประโยชน์ต่อการกู้ภัยนะครับได้มากที่สุดนะครับก็ ต้องขอบคุณสำนักงานกสทช.นะครับที่ให้งบประมาณตรงส่วนนี้มาซึ่งโครงการนี้เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
ผมชอบแล้วผมเชื่อมั่นว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นสิ่งแรกของโลก ซึ่งเราพยายามเพราะว่ามันเกิดปัญหาในบ้านเรานะครับ มันเป็นความ เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็น initiative ที่ดีของนักวิจัยนะครับ แล้ว ก็ดีใจนะครับที่ทางสำนักงานกสทช.ได้สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะของลิชาที่ได้มาเที่ยวในถ้ำแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะและที่สำคัญได้ร่วมสำรวจนะคะจุดติดตั้งสัญญาณค่ะระบบสัญญาณที่จะใช้ในถ้ำนะคะหวังว่าจะเป็นถ้ำแรกๆแล้วก็จะมีอีกหลายๆที่เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็ความเจริญของสัญญาณต่างๆในถ้ำนะคะแล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ ช่วง Happy Share แบ่งปันความสุขโดย น้ำปลาร้าปรุงสุกตราแม่ไพลินบายจ่าวิรัตปันสุข
สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุข
พบกับลิชาพาแซบค่ะวันนี้นะคะอย่างชื่อที่บอกเลยค่ะว่าลิชาพาแซบจะมาพบกับเมนูอาหารสุดแซบค่ะเมนูที่ทุกคนนะคะฮิตกินกันมากๆเลยนั่นคือยำขนมจีนค่ะสำหรับคนที่อยากรักษารูปร่างแต่ขาดรสชาติแซ่บๆไม่ได้นะคะวันนี้เราเลยต้องทำยำขนมจีนค่ะแต่ขึ้นชื่อว่ายำขนมจีนนะคะวัตถุดิบต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือน้ำปลาร้าค่ะแต่น้ำปลาร้าหลายๆคนคงคิดว่าเอ๊ะมันจะสะอาดไหมท้องเสียหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะแน่นอนเลยว่าวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ลิชาต้องคัดสรรมาแน่นอนค่ะนี่วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบหลักเป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะขึ้นชื่อว่าน้ำปลาร้าปรุงสุกแปลว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วนอกจากจะทำเป็นสูตรปรุงสุกแล้วอร่อยแล้วนะคะยังสะอาดได้มาตรฐานด้วยค่ะเพราะไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิตเครื่องมือหรือนวัตกรรมนะคะขึ้นชื่อค่ะแล้วก็ได้รับมาตรฐานทุกขวดค่ะที่สำคัญตอนนี้นะคะสำหรับผู้บริโภคหรือว่าร้านค้าต่างๆมีโปรโมชั่นขวดละ19 บาทเองค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเมนูเด็ดๆแซ่บๆในวันนี้กับยำขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้น้ำปลาร้าเลยค่ะ วันนี้เราจะแซ่บกันสุดฤทธิ์นะคะใส่เยอะหน่อยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้กลิ่นหอมมากแล้วค่ะคุณผู้ชมอยากจะกินแล้วนะคะแต่ว่าต้องรีบปรุงก่อน ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เป็นน้ำปลาเล็กน้อยพอค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะถ้าใครชอบเผ็ดค่อยๆใส่แล้วก็เติมทีละนิดดีกว่านะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ คลุกเคล้าสักหน่อย ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เนื้อปลาทูก่อน นี่ค่ะ อันนี้เราทำเผื่อน่าจะทานได้เกิน2คนนะคะเราใส่เป็น2ชิ้นไปเลยแล้วกัน นี่ค่ะเป็นปลาทูนะคะ1ตัวแล้วก็ผ่าเลาะก้างออกให้เรียบร้อยนะคะ การทำยำขนมจีนนะคะก่อนที่เราจะคนเราใส่ปลาลงไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกดจนเละนะคะเพราะว่าเราคนเบาๆแบบนี้ปลาจะ แตกออกแล้วก็คลายชิ้นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนหยิบมาอย่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะที่เหลือเราก็จะใส่นะคะเนื้อสัตว์ตามชอบเลยนะคะสำหรับใครเคยกินเนี่ยทั่วไปเขาจะใส่แค่ปลาทูอย่างเดียวหรืออาจจะเป็นกุ้งกับหมูสับนะคะวันนี้เรามีหมูยอด้วยใส่ไปเยอะๆเลยค่ะเราทำกินเองนะคะใส่ตามใจชอบค่ะ ค่ะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ หลายคนที่ไม่เคยทานปลาร้าหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่ชอบปลาร้านะคะลิช่าแนะนำเลยค่ะแบรนด์นี้เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่กลิ่นของปลาร้าละมุนมากๆเหมาะกับทำอาหารได้ทุกประเภทนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารอีสานหรือว่าอาหารที่ต้องใส่ปลาร้าเท่านั้นนะคะอาหารไทยเมนูภาคกลางปกติเราสามารถใช้น้ำปลาร้าใช้แทนซอสปรุงรสได้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ผักค่ะ หัวหอมเราจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าเขามีความแฉะความนิ่มอยู่แล้วถ้าเราใส่ไปคลุกเคล้าก่อนนะคะมันจะทำให้เละค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีผักโรยทุกชนิดที่เราเลือกไว้ค่ะ พอเราใส่ผักที่ค่อนข้างแฉะและนิ่มไว้ด้านบนแบบนี้นะคะไม่ต้องคลุกเยอะเลยค่ะเอาแค่พอคลุกเคล้าให้ทั่วก็พอนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะใส่จานแล้วก็ชิมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลิชาต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะไปทานนะคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นผู้ชิมผู้ทานนะคะสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ19 บาทนะคะแต่มีแคมเปญดีๆมาฝากสำหรับผู้ประกอบการค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ขายทั้งส้มตำยำขนมจีนหรือว่าอาหารอีสานทุกชนิดเลยนะคะที่ต้องการจะใช้น้ำปลาร้าปรุงสุกแบบนี้นะคะเรามีแคมเปญและกิจกรรมดีๆค่ะเพื่อมีรางวัลนะคะให้กับร้านค้าต่างๆหรือผู้ประกอบการต่างๆนะคะได้มีเงินสนับสนุนกิจการกันต่อไปซึ่งกิจกรรมนี้สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของน้ำปลาร้าปรุงสุกตราแม่ไพลินใบจาวิรัตปันสุขขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญห้ามพลาดนะคะว่าครั้งหน้าริชาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งดีๆอะไรนั้นนะคะติดตามชมกันทุกสัปดาห์นะคะทุกวันพุธเวลา 15:30 น.จนถึง 15:55 น.ทางททบ 5 อย่าลืมกดหมายเลข 5 นะคะกับรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ